นายกรัฐมนตรีให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางมาเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพร้อมกำชับกอรรสเตรียมแผนรองรับในวันครบรอบสวรรคต ห้าสิบ วัน หนึ่งร้อย วันขณะที่คสช.สรุปภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลงพื้นที่รับฟังบรรยายสรุปจากกองอำนวยการร่วมรักษาความสงบเรียบร้อยบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังหรือกอรรส ถึงการรองรับประชาชนที่เดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทั้งการดูแลและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนการจราจรการจัดรูปแบบการเข้าสักการะและการดูแลรักษาทรัพย์สินของประชาชน รวมถึงการเตรียมการปรับพื้นที่และคืนพื้นที่บริเวณท้องสนามหลวงบางส่วนเพื่อให้กรมศิลปากรใช้พื้นที่เตรียมการจัดสร้างพระเมรุมาตรซึ่งใช้เวลาการสร้างหนึ่งปี โดยนายกรัฐมนตรีพอใจการทำงานในช่วง สิบห้า วันที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายร่วมมือกันทำงานอย่างเต็มที่ ทั้งนี้จะต้องเตรียมแผนสำรองเพื่อรองรับในโอกาสวันครบรอบเสวน ในโอกาสวันครบรอบเสด็จสวรรคต ห้าสิบ วันและ หนึ่งร้อย วันซึ่งต้องดำเนินการในเชิงรุกมียุทธศาสตร์ทั้งด้านการจราจรการจัดระเบียบการรักษาความสงบเรียบร้อยและต้องบริหารจัดการให้ประชาชนได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพอย่างทั่วถึงตามความตั้งใจของประชาชน หลังการประชุมเสร็จนายกรัฐมนตรีได้ทักทายเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในเต็นท์กองอำนวยการพร้อมกับสอบถามเกี่ยวกับการทำงานพร้อมทักทายประชาชนที่เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ โดยขอบคุณประชาชนทุกคนที่เดินทางมาแสดงให้เห็นถึงความรักที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่จะอยู่ในหัวใจของทุกคนตลอดไปและขอให้อดทนไปด้วยกันแม้จะเสียใจแต่ขอให้ใช้สิ่งเหล่านี้เป็นแรงบันดาลใจในการช่วยงานรัฐบาลต่อไป ซึ่งที่ประชุมกอรรสขอความร่วมมือประชาชนในการแต่งกายเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยพันเอกวินไทยสุวารีโฆษกคสช.ระบุว่าทางกอรรส จะพยายามให้ประชาชนได้มีโอกาสเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพให้ได้มากที่สุดส่วนภาพรวมการเดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในช่วงวันเสาร์และอาทิตย์ที่ผ่านมาการบริหารจัดการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพแม้จะใช้ระบบคิวกลุ่มแทนการแจกบัตรคิวเนื่องจากมีประชาชนเดินทางมาเป็นจำนวนมากแต่ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยประชาชนให้เกียรติกันและให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีครับ ขณะที่พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติระบุว่าที่ประชุมเลขาคสช.ขออภัยครับที่ประชุมเลขาธิการคสช.ได้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนรวมถึงจิตอาสาที่ทุ่มเทปฏิบัติงานตลอดสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อดูแลและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางมาถวายบังคมพระบรมศพทำให้ทุกกิจกรรมในพื้นที่โดยรอบพระบรมมหาราชวังและสนามหลวงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและเหมาะสมพร้อมกับขอบคุณประชาชนที่ให้ความร่วมมือปฏิบัติตามข้อแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างดียิ่งและมีการแสดงออกอย่างเหมาะสมครับ